น้องเอ๋ยถึงใครจะเรียก
ดูไงเนี่ย
ซอสใสๆสดสด
เออ
เราสองจุดห้า
เห็นใจกันบ้างสิพี่เด็กมีปัญหา อุราพี่ร้าวระบม
อะไรวะ
มะม่วงหิมพานต์เอาไปทำน้ำยำ เปิดจ่ายตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูสุดฮิตในร้านข้าวต้มที่คนนิยมกันคือต้มซุปเปอร์กับปลากระพงทอดน้ำปลา เราจะมาดู วัตถุดิบ ของเรากันนะครับก็จะมี ขาไก่ซื้อมาหนึ่งโล ในราคาแปดสิบห้าบาท แล้วก็ผักชีสองกรัมสิบบาท แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้องเอานำขาไก่ไปล้างก่อนนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ล้างรากผักชี ทำเลยกันนะหั่น แล้วก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องคิดมากครับ ง่ายๆทำที่บ้านได้ จากนั้นเครื่องปรุง
อ่า
เกลือเกลือนะครับ หยอดลงไปเลย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้ครับ แล้วก็นี่ครับคนอร์ นิดหน่อยพอครับ น้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นก็เติมน้ำนะครับ เอาเต็มเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องต้ม
ท่วม
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะงวดลงไปเติมเรื่อยๆครับรู้ว่าน้ำมันแห้งดูว่าจนกว่าขาไก่มันเปื่อย แล้วใส่ นี่ครับเตาไฟฟ้า ตัก ไฟ ตั้งทิ้งไว้แป๊บ ไก่ไก่เดือดแล้วครับ แล้วก็ตักฟองออก หม้อนี้ถ้าซื้อ ไม่รู้จะกี่บาทนะครับ แต่นี่เราทำประมาณ ร้อยนิดๆผมเมนูต่อไปก็เป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับอันดับแรก เราซื้อปลามาตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วก็มะม่วงสิบบาทครับ มะม่วงหิมพานต์ ตรงนี้สามสิบบาท แล้วก็มีมะนาวพริกหัวหอม ราคา สี่สิบบาท เพื่อมาทำน้ำยำนะครับ เริ่มกันเลย อันดับแรกทำเอาปลาไปล้างก่อนนะครับ ตอนไปซื้อปลานะครับ เราไม่ต้องมาแล่เอง เราบอกแม่ค้าเลย ว่าให้ผ่าหลัง จะนำมาทอด แม่ค้าจะจัดการให้ทุกอย่าง เอาเลือดออกให้หมดนะครับ จะได้ไม่คาว ต่อไปเป็นการหมักปลาครับ โรยเกลือนิดหน่อย เพื่อให้ ทอดจะได้ไม่ติดกระทะด้วยครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาครับ เมนูนี้ไปขึ้นร้านตามร้านข้าวต้มอะไรเงี้ยครับ จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงสามร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ยครับ ราคาแพงมาก
แล้วถ้าติดทะเลอะ
โอ้โห แพงกว่า <laughs> แพงมาก ว่าเพราะปลาหาง่ายครับ มันเลยแพง <laughs> นี่น้ำมันทอดปลาครับ ต้องใส่เยอะหน่อย น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ เพื่อกันปลาติดกระทะ เมนูนี้ต้องใช้ความกล้าหน่อยครับ <laughs> ถ้าใครกลัว ปลามันน้ำมันจะกระเด็นหน่อยๆ ระหว่างเราทำปลาสุก เราก็มาเตรียมทำน้ำยำของปลานะครับ เริ่มด้วยการปอกมะม่วง เลือกมะม่วงที่อ่อนๆ เปรี้ยวๆ แนะนำ ขอให้เป็นมะม่วงน่าจะดีครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ มันจะมีรสชาติที่เปรี้ยว แล้วจะกินกับปลาจะเข้ากันดี หั่นบางๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ซอยให้เป็นเส้นๆ ขอชิมหน่อย เป้ โคตรเปรี้ยว อืม ใช้ได้ครับ ประโยชน์ของสากกระเบือครับ
สากกระเบือไหม
ฮะ
ใช้สากกระเบือไหม
อันนั้นไม่ได้นะครับ ต้องเป็นหิน น้ำยำต่อครับต่อไปเป็นหอมครับปอก ก็ซอยโอ้โห นี่มีดหรือเหล็กเนี่ย ตายแล้ว จะคมไหมดู เปลี่ยนเล่มครับ
เชฟกูเจียม
วันนี้ไม่ซ้อมเต้นเหรอคะ
ว่างครับเลยมาทำกับข้าว นรกรับประทานมั้ง สงสัยแก๊สจะหมดหรือเปล่า
เสียงอ่อยเสียงอ่อย
เออ มันขึ้นอยู่มั้ง มันหมดแล้วมันนี้
บอกไปเลยเกิดอะไรขึ้น
ล้น
รักลุ้นใจ
มัวแต่ไปทอด
มัวแต่ทอดปลาครับ
ปลาอยู่
แล้วก็ปลาแก๊สก็หมด สุดๆสนุกครับ โอ้โหเทชชู่ ช่ำ อิ่มแล้วครับ เออผมเริ่มจะรู้แล้วครับทำไมเขาซื้อกิน
ทำไมมืดแล้วเนี่ย
นานแล้วครับนานมากรอแก๊สแก๊สหมด ต่อไปเราจะทำน้ำปลาเอ้ยน้ำปลาราดปลากระพงนะครับ เราก็ใช้น้ำมัน ของที่ทอดปลาครับเหลือไว้นิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยก็ได้ เรียบร้อย แก๊สแป๊บ
น้ำตาลน้ำปลาเยอะแค่ไหน
ก็ประมาณ อย่างละช้อนโต๊ะ รสชาติก็เอาเอาออกหวานๆเค็มๆอย่างเงี้ยครับ ได้ อืม จ้าบ ตีนไก่เราใช้ได้นะครับเปื่อยแล้ว เดี๋ยวรอปรุงรสชาติอีกนิดหน่อย ใกล้เวลาได้กินแล้วครับ นานหน่อยวันนี้เสียหลักเยอะ
ขั้นตอนไหน
ขั้นตอนเราจะมาปรุงน้ำยำกันครับ เริ่มด้วยหั่นมะนาว น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยมะนาว ครึ่งลูก คน คนให้น้ำตาลละลายลองชิมดูนะครับ อืม น้ำตาลสักนิดดีกว่า น้ำปลาอีกหน่อย เหมือนเดิม คน อืม ได้แล้วครับ แล้วใส่ที่เราหั่นไว้เตรียมลงไป คลุก
อ๋อ มันรวมกัน
ไม่ออก
จะลืมครับ รบกวนมะม่วงหิมพานต์นะครับ ครับ ไม่ต้องยั้งครับของเราเอง ซื้อทำเอง
เท่าไหร่นะ
สามสิบบาท เปลี่ยนถ้วยไหม มันไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าครับไม่เปลือง นี่แหละ
ใช้เยอะล้างเยอะ
อืม ชีโรยหน้า ตามสูตรโบราณครับ อ่ะเรียบร้อยครับ นี่ ต่อไปเรามาปรุงต้มซุปเปอร์กันครับ เอาพริก มาตำครับไม่ต้องละเอียดมากพอบุบุบุให้มันแตกๆนิดหน่อย ถ้าใครทานเผ็ดก็เยอะหน่อย ไม่พอรสจัดครับ สิบห้าแล้วกัน นิดดีกว่า น้ำปลา อันนี้ตามความชอบนะครับ ถ้าเปรี้ยวก็มะนาวเยอะหน่อย แต่ต้องต้องรสจัดครับจริงๆนะเผ็ดๆเปรี้ยวๆถึงจะเป็นซุปเปอร์ ตามด้วยผักชี ทำกินเอง ใส่เลยเยอะๆหอม โอเค หอมมากครับ ลองชิมก่อนแล้วกันครับ ลองหน่อย ลอง <laughs> ด้วย เงินประมาณไม่เกินสามร้อยห้าสิบ ได้สองอย่าง ขอเวลาทานกันนะครับ ขอบคุณครับ